สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ฟิล์มจะมา ให้ดูโต๊ะเครื่องแป้งที่ใช้อยู่ทุกวันแล้วกันเนาะวันนี้ นี่คือจัดเรียบร้อยเป็นพิเศษแล้วนะ ปกตินี่จะยุ่งเหยิงกว่านี้เวลาตอนเช้าๆรีบ มาดูสกินแคร์กันก่อนแล้วกันนะคะ อันนี้เป็น โลชั่นทาผิว อันนี้ก็ทาตอนกลางคืน นี่นะ แล้วนี่ก็ทาตอนเช้า มีกันแดดด้วย อืมแล้วนี่ก็เป็นมาร์ค มิ้นท์มาร์กแต่คือไม่ได้ใช้แล้ว เพราะว่ารักษาสิวอยู่ โซนตรงนี้ ก็จะเป็นน้ำหอมนะคะ อันนี้น้ำหอม น้ำหอมลาบ ลาฟลาฟ อันนี้ก็เป็นแบบเบลเบล แฟนชอบกลิ่นนี้ก็เลยต้องซื้อมาใช้ นี้เอเซนต์ก็สองร้อยกว่าบาทค่ะ หอมดีติดทนอยู่เหมือนกัน ก็มีที่ดับกลิ่น อันนี้ช่องนี้เป็นเกี่ยวกับ สกินแคร์ที่ทาหน้า นี่เป็น Benzac กันแดดก็เป็น Biore กับ Cetaphil วันนี้ได้ฟรีมานะคะ ก็มีแต้มสิว คินด้าเอ็ม มีอันนี้ Smooth E นี่ก็ Different ทาตอนกลางคืนจะหมดแล้ว โซนนี้เป็นแบบคอนแทคเลนส์ นี่ ใช้เดือนหนึ่งทิ้งตลอดนะคะคอนแทคเลนส์ ช่องนี้เป็นแบบพวกอุปกรณ์ต่างๆ มีคัตเตอร์ ที่ดัดขนตากรรไกรแหนบ กบเหลาดินสอเขียนคิ้ว ช่องนี้มีตังนะคะ แล้วก็มีที่ติดผมกันผมหลุดเวลาแต่งหน้านี้มีเป็น Makeup Remover สองช่องนี้ด้วย นี่ของ L'Oreal นี่ของ Biore แล้วก็ นี่ Botanic นี่ก็มีน้ำหอม นี่พี่สาวซื้อมาให้จาก ออสเตรเลีย ก็นี้ใส่ผมนะคะ หลังอาบน้ำ